เฮ้ ทำไมมันมีอย่างนี้ด้วยเว้ยเฮ้ยคนชอบคนเนี้ย เฮ้ยน่าค้นหา หาไปหามา
ไปบอกเจอ
ไม่เอาไม่น่าหาจริงๆเลยเนี่ย สักพักแจ็คบอกชวนขึ้นมาหาหน้าทีปุ๊บร้องเพลงอะไรนะยากยิ่งนักเวแล้วกู <laughs> ดูหน้าตาไม่น่าชอบเพลงยากยิ่งนักเลย
โอ้ยขอบคุณนะคะใครที่มอบดอกกุหลาบให้อะ
กี่คืน
โอ้
ส่งให้
เวลา
น่ารัก
ใครเนี่ย
ได้ยินคำเชยเชย
ชีวิตสุดส่งให้ชีวิตชุมชนด้วยโอ้โห
ไม่เชยทำเป็นไม่เคยสนใจ
ยิ่งแบบ มากเลย
ลูกสาวลูกสาวพี่แจ๊ค
ขาว
อาจฟังเป็นคำ
ใช่
อืม
ไม่ชินหูใคร
ใช่เชื่อไหม มีคนอ่ะมาแอลอยากมาแอลน้องสาวพี่ทุกวันเลย
บางคนไม่เคยใช้ คนที่บางอย่าง
พี่แจ๊คบอกว่าอะไรนะ
คล้ายๆเรา
ไม่อยากมีแฟนเด็กมั้งหรอไม่ชอบเด็กหรอหนูก็เลยบอกว่า
อาจเป็นว่าเราเข้าใจกันมานาน
มีแฟนเด็กหรือเปล่าอยู่ไม่ได้หรอกเพราะ เด็ก
อืม
ผูกพันจนเกินกว่าจะ
มาคอมเมนต์ดูว่าอันแน่ก็เทพเหมือนกันนะขั้นเทพอ่ะ
อธิบา ย แต่มี